วันนี้ก็จะเก็บเอาบรรยากาศนะคะ ที่บ้านหน่อยจัดงานเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เป็นการอบรมนะคะ ให้ความรู้กับชาวบ้านน้องๆเยาวชนนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของ การเกษตรกรรมที่ยั่งยืนในระบบอินทรีย์นะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์นั่นเองนะคะ ก็มีน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนบ้านใหม่หนองหอยพร้อมคณะครูนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านนะคะ ที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรนะคะ เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ก็ 50 คน ก็เหมือนเช่นงานที่ผ่านมาปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะนะ แต่ว่าปีนี้จะมีพิเศษก็คือ ทางจังหวัดนะคะ เขาก็ได้มาเปิดรับสมัครนะคะ อาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ถ้าหากว่าชุมชนใดนะคะ มีการดูแลนะคะ เอาใจใส่หรือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้ดีนะคะ คุณภาพชีวิตของประชาชนก็จะดีนั่นเองนะ เราไม่ต้องไปสมัครถึงอำเภอถึงจังหวัดนะ วันนี้ก็เจ้าหน้าที่ทางจังหวัดนะคะ เขาก็ออกมารับสมัครถึงที่นะคะ มีการออกบัตรประจำตัวนะ ทสม.นะคะ ก็ผู้อนุรักษ์ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้กับชาวบ้านด้วยนะ งานก็เหมือนทุกครั้งที่จัดนะคะ นี่เป็นครั้งที่1นะคะ ประจำปี 2567 นั่นเองนะ ถามวันนี้คุยเรื่องอะไรนะคะ ที่บ้านนะคะ เขามีมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง เครดิตคาร์บอนนะ หน่อยก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ เขาบอกว่าต้นไม้สีเขียวๆเนี่ยมันมีคาร์บอนเครดิตนะ ไอเราก็ฟังงูงูปลาปลาเพราะเราก็ไม่ได้เอาใจใส่เรื่องนี้นะคะ เราก็เป็นการ ดูแลนะคะ เกี่ยวกับ อบรมการทำปุ๋ยหมักให้น้องๆนักเรียนกับคุณครูนะคะ หน่อยทำตะกร้าพลาสติกสานเป็นตาตาไว้นะ แล้วก็ให้เขาดูที่บ้านเรานะ แล้วก็ให้เขาเอาไปทำนะคะ เดี๋ยวน้องชายหน่อยจะไปทำให้ที่โรงเรียนนะ ก็อีกประมาณ น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เดี๋ยวจะเข้าไปทำให้ทางโรงเรียนเขานะ งานก็เหมือนเช่นปกตินะคะ หลังอบรมเสร็จเด็กๆน้องๆเยาวชนนะคะ ก็ออกไปนะคะ ศึกษาเรียนรู้นะคะ วิธีนะคะ การทำเกษตรแบบยั่งยืนก็คือเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองนะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศงานนะคะ ที่จัดไปเมื่อวานนี้คือ 15 กุมภาพันธ์มาฝากเพื่อนๆนะคะ เดือนนี้บ้านหน่อยจะจัดงานทั้งหมดก็ 3 ครั้งนะคะ มี 15 กุมภาพันธ์นะคะ 23 กุมภาพันธ์ แล้วก็ 28 กุมภาพันธ์นะ มันก็จัดอย่างนี้เพราะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ บ้านเราได้งบประมาณเกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ ของ กระทรวงสิ่งแวดล้อมนะเขาให้งบมาทำอยู่2 ปีก็ปี 2566 ก็ปี 2567 นะคะ ส่วนมากกิจ